เข็มสอง
อันนี้คือการเก็บหญ้า
ให้ไก่
เก็บหญ้าให้ไก่ ช่วยให้ไก่อารมณ์ดีขึ้น
แมนบอ
เก็บแล้วเอาไปสับเหรอ
มันต้องใช่ มันต้องเป็นพันธุ์หนึ่งด้วยนะ พันธุ์ที่มันจะกรอบๆอ่ะ เวลาเราเก็บปุ๊บมันจะหักง่ายมากเลย
เนี่ยพันในมือ
เพราะมันจะกรอบนะ เอามือแบบโอ้ยเนี่ยมันจะกรอบตัวสีเลย แต่เอาที่ยอดออกมา ถ้าเป็นอันอื่นหญ้าอื่นมันเหนียว อันเนี้ยกรอบ พอเราหั่นให้ไก่กินไก่มันก็กัดขาด ลายตาไปหมดละ
ก็ตำลึงนะคะ เก็บไปให้ไก่เหมือนกัน ได้วิตามิน ไก่จะอารมณ์ดีขึ้น นี่ค่ะ เราเอาให้ไก่กิน เอาตำลึงให้ไก่กินนะคะ ไก่ก็จะได้รับวิตามินจากธรรมชาติโดยตรง ทำให้ไก่อารมณ์ดีขึ้น นี่ก็คืออาหารไก่นะคะ ของแต่ละวัน จะมีส่วนประกอบ
หัวอาหาร
หัวอาหาร
เศษข้าวเหลือ
อ่าฮะ
กับหญ้าเมื่อกี้ แต่บางมื้อก็ไม่มีหญ้าสับ ใจเย็นๆใจเย็นๆไอตัวสองตัวนี้เนี่ยชอบบินมาก่อนจอบสิบินมาด้วยนะ ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยไอ้ขาดำนั่นแหละเตรียมจะบินมาแล้ว
ไก่คอกนี้มีหลายสายพันธุ์นะคะ เราเลี้ยงสมกันไปเพื่อไม่ให้เลือดชิด เราให้อาหารแม่ไก่เอาตำลึงให้แม่ไก่ด้วยนะคะ ตอนนี้ฟักยังไม่หมดนะคะ เรารอก่อน
เข็มสามตัว